เอาละ รอบนี้ ต้องสุ่มได้ ตัวดีแน่นอน เราต้องมาวัดดวงกันนะครับอ้ออ้อสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมร็อกเกอร์นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาสุ่มของเกม Cookie Run อยากได้ตัวนี้มากเลยเนี่ยตัวใหม่ โอเค เราก็มาสุ่มกันเลยรอบหนึ่ง จัดไปเลย ปับ โอ้ยังยังยังใจเย็น ยังไม่มา อือหือหนักกว่าเดิมอีก โอ้โห ยังยังใจเย็นสองตัวนี้แหละเจ้าวิโอ้สุดท้าย เออโอ้โห เนี่ยแหละ ตัวใหม่ What the fuck เจ๊เคโอ้โหอัปเกรดก่อน อัปเกรดกันเงินไม่พอ มันไม่ใช่ปัญหาเรา ซื้อไปเลย นี่หมดตัว หมดตัวแล้ว อืมหมดตัวหมดดากโอเคของฉัน นี่คนนี้ มา อัปเกรดไปเลยนะ ไม่ต้องคิดมาก ของมันเยอะ อืม อัปเกรดได้แล้ว ไป ได้ตัวดีอย่างน้อยก็ได้ตัวดีวะ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ ดีกว่าไม่ได้เลยเลย โอเค มีแค่นี้ครับ บาย
Summer.